เฮ้ย
ใครด่าอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไข่พุงเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ทำไงดี เอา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 
ไข่พุงเบ้อเริ่มเลย ดาเอามั่งไหม ดาไม่มีออกเขาตกคิวเขาไม่มี กินผ้าดีกว่า
เฮ้ย
กินมุมผ้าดีกว่าไหนๆก็ไม่มีแล้วกัดมุมผ้าดีกว่า อร่อยมากอยู่จวบจวบเลยมุมผ้า
ทำไมอะมาหายายทำไมอะ
ทำไงเอาออกไม่ได้ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
เอาแล้วทำไงดี
เอาออกไม่ได้ทำไงอ่ะ